แห่จับตาโพสต์ล่าสุดหนุ่มกะลาจ๊ะโอ๋ เศร้าจนชาวเน็ตตั้งคำถาม ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มกะลาและจ๊ะโอ๋หลังเพจดังอรรถรสจับสังเกตสตอรี่ IG ล่าสุดของฝ่ายชายและโพสต์ IG ล่าสุดของฝ่ายหญิงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นระบุข้อความว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเอียงคอสงสัยอยากรู้เฉยๆโดยหนุ่มกะลาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมหนุ่มกะลาภาพคีย์การ์ดคอนโดพร้อมข้อความระบุว่าเมื่อมีคนส่งการ์ดคอนโดคืนมาให้ผม นั้นคือสัญญาณว่าอีกและใส่เพลงเป็นโสดทำไม ต่อมาโพสต์ภาพไส้กรอกพร้อมแคปชั่นระบุว่ายังว่างหนึ่งที่นั่ง ในขณะที่สาวจ๊ะโอ๋โพสต์ IG เผยความสวยของตัวเองพร้อมแคปชั่นระบุว่าลาจากกันครั้งนี้ จ๊ะโอ๋งามพริ้ง ซึ่งเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันอยู่นี้ความจริงคืออะไรรอฟังจากปากทั้งคู่กันนะครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ